สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราสองคนค่ะ พี่ยุ้ย ดรอารยาสาริกพุติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจรีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
top top ค่ะ โอ้วันนี้นี่เป็นวันตื่นเต้นสนุกสนาน ก่อนวันปีใหม่พรุ่งนี้นะคะ ปีใหม่ไทย วันนี้วันที่ สิบสอง พรุ่งนี้วันที่ สิบสาม เราเตรียมเฮฮากันเต็มที่เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องวันสงกรานต์กันนิดนึงค่ะว่าวันสงกรานต์หรือเรียกว่าวันมหาสงกรานต์เป็นวันที่ได้รับอิทธิพลมาจาก เทศกาลโฮลี่ของประเทศอินเดีย แต่เพียงแต่เปลี่ยนว่าจากเขาสาดสีกันเรามาเป็นสาดน้ำกันนะคะ สาดน้ำกันเพื่อ เอ่อให้สอดคล้องกับสภาพอากาศของบ้านเราที่มีอากาศร้อน ร้อนร้อนจัดเลยอะเดี๋ยวนี้นะคะในช่วงเดือนเมษายนค่ะคำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตมีความหมายว่าการเคลื่อนย้าย สงกรานต์แปลว่าการเคลื่อนย้ายนะคะ โดยเชื่อว่าวันสงกรานต์เป็นช่วงการเคลื่อนย้ายของจักรราศี เอ่ออีกในหนึ่งก็คือการเคลื่อนเข้าสู่ปีใหม่ นั่นเองนะคะ มันตรงตามตัวเลยสงกรานต์นะคะทำให้คนไทยยึดถือวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย เป็นมาตั้งแต่ สมัยโบราณจนกระทั่งเขาเรียกว่าถึงพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะคะ ก่อนจะปรับเปลี่ยนให้เป็นตามแบบแผนของสากลนิยม คือมาถือวันปีใหม่เป็นวันที่หนึ่งมกราคมเหมือนเหมือนกันนะคะของทุกปี แต่ของไทยเรายังนับถือสงกรานต์เป็นปีใหม่ไทยอยู่แบบนั้นนะคะ คุณยุ้ยเคยได้ยินเพลงไหมคะ ที่เขาแบบมีเป็นอมตะมาเลยของ ของวงสุนทราภรณ์นะคะ
ลองว่า
ก็พอจะเข้าพอจะเข้าสงกรานต์เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคาะโต๊ะได้นะ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์รำร้องทำนองเพลงไทย
อุ้ย
และอะไรต่อคะทำนองเพลงโทนโนนไงจ๊ะ
กล้องกล้องโฟกัสเพื่อนคนเดียวได้เพราะยูอายที่จะขยับ
โนนไงจ๊ะทนปะทนทนทั้งโยกทั้งคน จำไม่ได้แล้วค่ะ อยากร้องให้ฟังอะค่ะแต่ว่า <laughs> เขาไม่มีเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมไม่หนุกด้วยเลยอะเคาะโต๊ะหน่อยก็ยังดีนะคะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ตัวตัวทื่อหมดแล้วเนี่ย
ดรยุ้ย เอาอย่างนี้ดรยุ้ยเขามีเรื่องจะนำมาฝากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คือเขาบอกว่ามีเคล็ดลับดีๆมาฝากอ้าวละค่ะ เป็นอะไรคะดรยุ้ยคะ
<laughs> ยังตื่นเต้นอยู่เลย ก็คือ
<laughs> อยากร้องแล้วสิเพลง
กลัวต้องโยก คือก็เดือนเมษายนนะคะ เป็นเดือนที่ร้อนมาก เนื่องจากว่า คุณผู้ชมคะ คือแกนโลกเราอ่ะมันเอียง คือตอนนี้แกนโลกเอียง แล้ว นาซารู้เรื่องนี้มานานละ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อากาศมันจะผันผวน ร้อนก็ร้อนมาก พี่เปิ้ล
ค่ะ
นั่นน่ะ เราอาจจะได้เห็นหิมะในชีวิตเราก็ได้นะ แต่ว่าร้อนก็ร้อนมาก
จริงอ่ะจริงอ่ะ
อาจจะ ถ้าเราพยายามอยู่ให้นานนะ
เลยคะ อ๋อค่ะ
ก่อน ก่อนไปเล่นสงกรานต์นะคะ เราน่าจะทาผลิตภัณฑ์กันแดดค่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบของไทยทำ
โชว์เลย รีบโชว์เลยค่ะ นี่ค่ะ
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีรองพื้นในตัวค่ะ เป็นแบบ five in one คือหนึ่ง เป็นกันแดดที่ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่ก่อให้เกิดสิว เป็นรองพื้นให้หน้าใสสว่างค่ะ ยุคนี้เป็นยุคที่หน้าต้องขาวใส
อันนี้ต้องบอกเลยว่า five in one
ใช่
นะคะเพราะ
หนึ่งเป็นรองพื้น
ค่ะหนึ่งเป็นรองพื้น
สองให้ความชุ่มชื้น
สองให้ความชุ่มชื้นสามกันแดด
สามกันแดด
กันแดด
สี่บำรุงผิว
บำรุงผิว แล้วก็
ห้าคือลด ลดริ้วรอย
ลดริ้วรอยโอ้โห
เพราะว่าเราใส่ เราใส่โปรตีนไหมที่เราคำนวณมา เราเราชำนาญเรื่องโปรตีนไหม
นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราภูมิใจเสนอจริงๆนะคะ เพราะว่าสงกรานต์ทั้งทีเนี่ยออกไปเล่นต้องเล่นให้สบายใจนะคะ เล่นให้ไม่มีปัญหากับใบหน้านะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ โอ้โห
ยุ้ยจะบอกว่าโปรตีนไหมมีงานวิจัยกระตุ้นการสร้างเส้นใยคอลลาเจนใต้ผิว
อุ้ยช่วยบอกเถอะค่ะ
ระหว่างกันแดดหน้าก็จะ พอเล่นสงกรานต์เสร็จหน้าพี่ก็จะเด้งเลย
มีงานวิจัยด้วยเหรอคะ
อ๋อมีเราจะได้เหรียญทองมาตั้งสองสามอัน
นะคะ เหรียญทองจาก
เหรียญทองจากการวิจัยโปรตีนไหมค่ะ ก็เป็น เอ่อ เป็น เดี๋ยวเราเตรียมจะลอนช์อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าของขายดีมากมันหมดไป
วันนี้มีแต่
ใช่
มีแต่ผลิตภัณฑ์ที่แบบได้เหรียญนะคะได้รับ
แต่ว่าเรา แต่เราใส่โปรตีนไหมในเกือบทุกอันที่เกี่ยวกับลดริ้วรอยอยู่แล้ว
ค่ะก็สงกรานต์นะคะเป็นวันที่หนุ่มๆสาวๆเขาจะได้ออกมาเจอกันคือก็น่ารักดีอะค่ะคือเมื่อก่อนนี้เรียกว่าสมัยนะคะพอแก่ๆแล้วเขาบอกถ้าไปเล่าเรื่องอดีตนี่คือ
เคยเห็นเขาถ่ายรูปพี่ที่แบบสงกรานต์อะไรเงี้ย
<laughs> ไม่เมื่อก่อนนักแสดงเนี่ยค่ะเขาจะแบบว่าทำงานกันเป็นทีมนะคะแต่ว่าในวันเวลาที่จะออกไปถ่ายหนังกันเนี่ยจะใช้เวลากันบางทีพักไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยจะไม่ไปไปกำกับเหมือนกับปัจจุบันเพราะว่าไม่สะดวกนะคะก็จะไปปักหลักกันเลยบางทีเป็นเดือนก็จะมีเฉพาะตัวเอกพระเอกหรืออะไรที่มีหลายๆเรื่องแล้วจำเป็นต้องโดดก็อาจจะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะพักรวมกันอยู่เป็นเดือนถ้ามันเป็นคล่อมช่วงสงกรานต์นี่ขึ้นรถกระบะกันเลยนะคะแล้วก็มีถังยางมะตอยมีถังน้ำอะนะคะแล้วก็ไปสาดกันไปเล่นกันกับชาวบ้านแล้วก็ถ้าสมมติว่าน้ำเราหมดกระทันหันเราก็ลงกันไปทั้งรถเลยค่ะแล้วไปจับตัวคนอื่นๆไว้แล้วแย่งน้ำเขา
อุ๊ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำเขาไม่ทำให้เราเป็นผื่น
แย่ง นี่ไงถึงต้องมาคุยกัน
อ๋อ
เพราะน้ำบางทีเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้ต่างกัน เดี๋ยวนี้ไม่รู้น้ำมาจากไหน
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเอาน้ำอะไร
เดี๋ยวนี้มีปืนด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำในปืนเนี่ยคือน้ำอะไร แล้วเอามาจากไหนนะคะ บางทีมันอาจจะทำให้แพ้ได้ ทำให้เป็นผดผื่นหรือผิวเห่อขึ้นมาได้นะคะ เราก็มีไม่ต้องตกใจค่ะ เรามีตัวแนะนำชื่อคาเลนดูล่าตัวนี้ใช่ไหมคะดร
อ๋อ ใช่ค่ะ คือถ้าเกิดเราโดนสาดจนตัวเปื่อย
นะคะ คือถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าเล่นกันจน
มือเปื่อย
เอ่อนอกจากเปื่อยแล้วเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ นอกจากเปื่อยแล้ว ถ้าสมมุติว่า
เป็นผื่น
เป็นผื่น
แพ้
แพ้ไม่รู้น้ำอะไรมาใส่เรา หรือว่าเราเล่นทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงเย็นมือเปื่อยเกิดแบบเกาแล้วเป็นแผลขึ้นมานะคะ
ตัวนี้ได้รางวัลเหรียญทอง
โอ้ตัวนี้
นวัตกรรมโลกในปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ได้รางวัลด้วย
ค่ะ ที่ลอนดอน
ค่ะ
ที่อังกฤษไอที
ได้จากอังกฤษเลยนะคะตัวเนี้ย
อีค่ะไอทีอีลอนดอน เป็นงานนวัตกรรมโลก
เห็นอย่างเนี้ยเห็นอย่างเนี้ยนะคะ คือเราเราเนี่ยอยากจะให้ใช้เป็นยาประจำบ้านไปเลยนะคะ
ใช่ บางทีเราโดนสาดแล้วสิวขึ้น ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ
อ่า ใช้ได้นะคะ สิวก็ระงับสิวได้ด้วยเป็นประโยชน์ประจำบ้านเลยอะค่ะ ก็ได้อย่างที่ดรยุ้ยพูดเราได้เหรียญทองมาเพราะอะไรนะคะ สกัดจากดอก
เราได้ เราได้เหรียญทอง คือตัวคาเลนดูล่าเนี่ย จริงๆแล้วมันอยู่ในตำรับโฮมิโอพาธีสำหรับผดผื่นแผลไหม้
แก้สิวลดอาการอักเสบ
สารพัด ใช่ แต่ว่าเรามาใส่ตัวอื่น
นะคะ
เราใส่ว่านหางจระเข้ สารสกัดใบบัวบกเพื่อกระตุ้น
ลดรอยด่างดำค่ะลดรอยด่างดำของผิวหน้าค่ะ
อ่า เราต้องการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิว เพื่อนยุ้ยก็เอาไปใช้
ค่ะ แล้วก็ผิวหนังแห้งแตกหรือเป็นแผลอย่างที่เราบอกไปแล้วนะคะ
เช้าเย็น ใช่ค่ะแพ้เบาหวานยุ้ยก็ใช้ตัวนี้นะ
ค่ะ ถ้าเกิดถ้าเกิดเหตุอักเสบระหว่างที่เราเล่นน้ำกันนะคะ
ค่ะ
ก็คาเลนดูล่าได้เลยค่ะ
ยุ้ยแนะนำให้คนท้องใช้ตอนที่ท้องแบบยังแบบไม่ไม่ใหญ่ ป้องกันผิวแตกค่ะ
ลดริ้วรอยได้ด้วยเหมือนกันอีก
ลดริ้วรอยเพราะว่าเราใส่ใบบัวบกลงไปกับว่านหางจระเข้
อ๋อ ถ้าเราถ้าเราประกอบกันนี่ก็ดีเลยสิคะ
อันนั้นก็ลดริ้วรอยได้เพราะใส่โปรตีนใหม่
อ๋อนะคะเขาก็แบบว่าทาเช้าทาเย็นไปเลย
แต่ยุ้ยชอบตัวนี้ใช่
นะคะ ชอบชอบพี่ก็ชอบค่ะ
ค่ะ
ทีนี้หน้าที่เราโดนโดนแดดเอ่อจริงๆแล้วอีกสาเหตุนึงที่มันจะเกิดขึ้นได้คือถูกกระตุ้นให้เกิดฝ้าโอ้อันนี้น่ากลัว
เพราะว่าตัวเราเปียกใช่ป่ะ เราก็ไม่รู้สึกว่าร้อน
ใช่
แต่แดดยังร้อนอยู่ไง
ค่ะเราก็มีตัวแนะนำอีกค่ะตัวไหนล่ะนี่เดี๋ยวก่อน
Melasma Spot Correction ค่ะ
เมลาสมาตัวนี้เลยค่ะอยู่ในหลอดที่ใช้ง่ายๆนี่แหละนะคะ Melasma Spot Correction นะคะเป็น
ตัวนี้ปรุงตาม ปรุงตามตำราเลยเนี่ย
ค่ะเป็นครีมสูตรลดเลือนฝ้าและรอยด่างดำทั้งจากธรรมชาติและรอยที่เกิดจากสารเคมีค่ะและก็รอยดำมันเกิดจากการบาดเจ็บของชั้นหนังกำพร้าก็ใช้ได้ตัวเนี้ยเราภูมิใจจริงๆนะคะเพราะว่ารอยสิวก็ใช้ได้สำหรับการที่แกะเกากันจนกระทั่งมันเป็นแผล นะคะ ตัว Melasma Spot Correction
อันนี้มาจาก alpha arbutin จากเอ่อตัวสารสกัดปอสาค่ะ ปอสเลีย white mustard แล้วก็ใบบัวบกกลุ่มนี้
พี่ถามนิดนึงกับคนที่เขาไปทำเลเซอร์ คนไปทำเลเซอร์เอ่อแล้วมีแผลเป็นก็ใช้ตัวนี้ได้
คือ คือปกติถ้าเกิดทำเลเซอร์หมอเขาจะให้พลาสเตอร์มาปิด แต่ว่าถ้าแบบหลุดเลิดไปก็อาจจะดำขึ้นก็ให้ใช้ตัวนี้ไป
ค่ะ ค่ะผสมด้วยอะไรนะคะ อีกครั้งนะคะ
โอ้ยเยอะเลยค่ะ สารสกัดปอสาบอลเซเลีย white mustard ใบบัวบก พวกนี้เป็นกลุ่มลดการสร้างเม็ดสีใต้ผิวหนัง แล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างขึ้น
โอ้โห ค่ะ ก็สำหรับสงกรานต์นะคะ แล้วก็ต้องมีการสาดน้ำกัน เราก็นำเสนอตัวป้องกันกันไปแล้วนะคะ ที่มันดีๆมากเลย เราไปเล่นสงกรานต์ได้อย่างเต็มที่เลย คุณผู้ชมสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอสารตัวต่อไปที่เตรียมพร้อมสำหรับสงกรานต์อันสนุกสนานของเราสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip แสงแดดเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ฝ้าที่เป็นอยู่แล้วมีความเข้มขึ้นมากกว่าเดิม นอกจากจะกระตุ้นฝ้าแล้ว แสงแดดยังเป็นตัวการสำคัญในการทำลายชั้นคอลลาเจนใต้ผิว สาเหตุหลักของการเกิดริ้วรอยบนใบหน้า